ทำที่ปลดปลาด้วยอุปกรณ์2สิ่งนี้ทำยังไงมาดูคลิปนี้กันเลยครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะกับผมณต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านฮะมา DIY ที่ปลดปลานะผมด้วยปากกานะผม DIY ที่ปลดปลาด้วยปากกาแล้วก็ ด้วยร่มครับผมร่มที่เราใช้ กลาง นะบางแดดบางฝนนี่นะครับผมร่มเก่านะฮะ อันนี้ร่มเก่านะผม ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยว่า วิธีการทำนะวิธีการ DIY ที่ปลดปลาด้วยอุปกรณ์2สิ่งนี้ทำยังไง ก็โอเคครับท่านผู้ชมครับ step แรกนะผมให้เราใช้คีมตัดขาร่มที่เราต้องการนะ ขาร่มที่เราจะเอามาทำนะฮะที่ปลดปลาในครั้งนี้นะครับผมนี่ผมตัดออกมาแล้วนะครับนี่ฮะ ส่วนนี้ผมจะใช้ก็คือส่วนที่เป็นลวดตัวนี้นะฮะผมก็จะใช้คีมตัดนะครับผม ใช้คีมตัดในส่วนนี้ออกมานะ ครับหลังจากที่เรา ได้ตัดขาร่มออกมาแล้วนะครับผมก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ step ต่อมาครับผม จะใช้คีมนะฮะตัดตรงส่วนปลายที่เป็นรูเนี่ย ให้เป็นง่ามนะฮะให้เป็นง่ามเพื่อที่ว่าเราจะใช้ปลดปลานะผมเป็นง่ามนะฮะนี่ฮะ จะตัดให้ดูนะครับผมจะผ่าครึ่งตรงนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ ปั๊บเข้าไป นี่ฮะ แบบนี้เลยนะฮะ มันก็จะเป็นง่ามแบบนี้นะครับผม ง่ามแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ ง่ามแบบนี้นะลบคมครับผม ลบคมลบเหลี่ยมเพื่อว่าไม่ให้มันบาดสายเอ็นเราเวลาเราปลดเบ็ดนะฮะ นี่ฮะ ลบไปอย่างนี้นะครับนี่ครับผม จะได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมนี่ง่ายๆครับผม นี่นะฮะ อันนี้คือ step ที่1นะครับผมในการทำ ที่ปลดเบ็ดนะฮะที่ปลดเบ็ด step ที่1นี่ ได้ลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่คือปากกาที่ผมจะใช้ทำด้าม ตัว ที่ปลดเบ็ดนะครับผม เอาคีมนะครับผม ใช้คีมนี่จับที่ ปลายปากกา ปลายปากกาตรงนี้ครับจับ บีบไว้ผมแล้วก็เดหมุน ลงมา นี่ฮะวางไว้นะครับผม นี่ครับ จะได้ด้ามที่ปลดเบ็ดแบบนี้นะครับผมด้ามที่ปลดเบ็ด ครับผม หลังจากนั้นเราก็ นะครับผมเอาไปทำความสะอาดนะฮะทำความสะอาดล้างหมึกล้างคราบสกปรกออกให้หมดนะครับผมมันจะได้สวยงามนะครับผมโอเคนะ นี่ครับผม พอเราล้างเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับผม step ต่อมานะผมจะใช้เลื่อยนะผมตัดในส่วนด้ามออกนะครับผมตัดในส่วนนี้ออก ให้ได้แบบนี้นะผม เพื่อว่ามันจะได้ไม่ยาวเกินไปนะผม จะได้ไม่ยาวเกินไปอันนี้ผมใช้ความยาวอยู่ที่ 9.5 เซนติเมตรนะครับ 9.5 เซนติเมตรนะเป็นความยาวที่ผมคิดว่ากระชับมือที่สุดนะครับผม
วันนี้เราจะไปตกปลา เมื่อวานบอกผบ.ว่า
step ต่อมานะ เราลองเอาลวดนะ ลวดที่ปลดปลาเดี๋ยวลองเสียบเข้ารูดูนะผมเสียบเข้ารูดู เนี่ยเห็นไหมครับมันจะหลวม นะฮะ ผมก็จะใช้สาย PE นะฮะสาย PE พันรอบ พันรอบลวดตัวนี้นะผมพัน ให้เต็มเลยนะผมโดยผมจะวัดความยาวก่อนว่าผมต้องการความยาวเหลือไว้เท่าไหร่ประมาณนี้นะผมหรือประมาณนี้ผมก็จะ mark นะผม mark ไว้เอาปากกา mark ว่าผมต้องการความยาวแค่นี้ นี่นะครับผม นี่ครับผมเห็นไหมฮะผมจะ mark ไว้นะฮะแล้วก็ใช้สาย PE พันนะผม โอเคนะครับผม นี่ใช้สาย PE พันนะเมื่อเราพันแล้วนะผม พันแล้วมันก็จะออกมา แบบนี้นะผมจะพันแบบนี้เห็นไหมครับพันแบบนี้เลยนี่นะ แล้วก็ใช้กาวตาช้างนะผมติดต่อมาใช้กาวตาช้างหยอดที่สาย PE นี่ครับผมให้มันเหนียวแน่น โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ เอาลวดที่เราเตรียมไว้นี่เสียบเข้าไปในรูเลยนะผม เสียบแล้วครับตอนนี้ใช้ดันดันนิดนึง นี่ฮะถ้าเราเอามือดันดันมันจะไม่เข้านะผมก็เอากดลงที่พื้นนะกดลงไปนะฮะนี่ครับผมเขาจะเข้ามาแล้วนะครับโอเคนะครับผมนี่ แน่นแข็งแรงเลยครับผมแน่นมาก รับรองไม่หลุดแน่นอนนะครับผมก็ความชัวร์หยอดกาวนิดนึงนะครับผมหยอดกาวนิดนึง นี่ครับผม ปล่อยให้แห้งสักพักหนึ่ง โอเคนะครับ นี่ ปล่อยแห้งนะครับ ไว้ก่อนนะ ก็โอเคครับผม เมื่อเราได้ความยาวตามที่ต้องการแล้วนะครับผม สิ่งสุดท้ายก็คือนะฮะ ฝาปิดปากกาครับผมสวมเข้าไปที่ ด้ามจับเลยครับผมนี่ครับ ไม่ต้องดันให้สุดนะครับผมเพราะว่าเราต้องการให้มีรูไว้นะ ให้มีรูไว้ สอดหรือว่าร้อยเชือกนะครับผมโอเคนะครับผม อย่างนี้นะฮะ พอได้ลักษณะนี้แล้วต่อมาเราจะหยอดกาวครับผม วิธีหยอดกาวผมก็ง่ายๆครับผมผมจะแกะส่วนฝาได้ออกนะครับผม ส่วนฝาได้ออกนะฮะ อย่างนี้นะฮะ ให้ได้เป็นรูอย่างนี้นะครับผมแล้วผมก็จะหยอดกาวเข้าไปครับผม นี้ครับผม ปล่อยให้กาวมันไหลลง เข้าไปในเนื้อพลาสติกเองนะครับผมมันก็จะยึดติดเองนะฮะ นี่ครับผม แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ แล้วก็ หยอดตรงนี้นิดนึงไม่ให้ฝาหลุดมานะฮะ นี่ครับผมหยอดแค่นี้พอแล้วก็ปิดครับผม เนี่ยอยู่แล้วครับผม สาเหตุที่ผมหยอดกาวข้างบนนะฮะ เป็นอย่างนี้ครับผม ถ้าเราเอากาวทาตรงนี้นะฮะ มันเป็นกาวตาช้างนะเวลาเราสวมปลอกอ่ะ มันสวมไม่ทันมันจะแห้งนะฮะมันจะไม่ได้ขนาดตามที่เราต้องการนะผมก็เลยเปลี่ยนวิธีมาหยอดกาวด้านบนนะให้กาวไหล ลงด้านล่างนะผมกาวมันก็จะยึดติดนะผมนี่ มันก็จะได้ขนาดตามที่เราต้องการพอดีเป๊ะเลยนะฮะโอเคนะผมง่ายๆนะผมเข้าใจนะฮะถ้าไม่เข้าใจก็ คอมเมนต์สอบถามมาใต้คลิปอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ครับก็จะได้ที่ปลดปลาแบบง่ายๆสไตล์เบ็ดซิ่งริมคลองครับผมแบบนี้เลยนะฮะโอเคนะครับผม นี่ สวยงามครับผมด้ามจับกระชับมือ นะครับผม ปลดปลาก็ใช้ง่ายใช้สะดวกครับผมนะนักตกปลาก็ลองไปทำดูนะครับนี่ครับผมเป็นงาน DIY ง่ายๆจากวัสดุใกล้ตัวนะครับผม โอเคนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมให้คลิปนี้ผมด้วยนะครับผมก็หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์แก่นะนักตกปลาทั้งมือใหม่มือเก่านะฮะโอเคครับผม สำหรับ EP นี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผม EP หน้าผมจะมา DIY อะไรก็รอติดตามรับชมนะฮะโอเคผมสวัสดีครับ